Hello students กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนภาษาอังกฤษไปพร้อมๆ กับคุณครูสุดารัตน์พลโพธเรายังอยู่กับบทเรียนที่ 5 บทเรียนเดิมนะคะ Home Sweet Home อุ๊ย ตายแล้วนักเรียน นักเรียนเห็นไหมคะว่าวันนี้เนี่ยคุณครูแต่งตัวสวยเป็นพิเศษ แล้วก็แต่งหน้าสวยเป็นพิเศษ เพราะว่าวันนี้คุณครูมีนัดกับแฟนจะไปล่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยากัน แต่เอ๊ยังหาตั๋วล่องเรือไม่เจอเลย เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตโทรหาแฟนแป๊บนึงนะคะ Darling, can you help me find the tickets, please? Oh my God, how can you find our tickets? เฮ้ยแย่แล้วล่ะค่ะนักเรียน แฟนครูคงหาไม่เจอแน่เลย ดูสิคะ ห้องครูรกขนาดนี้ แย่จังเลยนะคะ It's so messy messy รกค่ะ แล้วเราจะทำยังไงดี เพื่อที่จะหาตั๋วเจอล่ะ ครูจะต้องอธิบายแฟนครูยังไงดีนะ เพื่อที่จะให้เขาหาตั๋วให้ครูเจอ How can he find out the tickets? จะหาเจอได้ยังไงล่ะ อ๋อ รู้แล้วล่ะค่ะ เวลาครูอธิบายเนี่ย ครูสามารถที่จะใช้ preposition of place เข้ามาช่วยได้ เพื่อที่จะระบุตำแหน่งของสิ่งของว่าอยู่ตำแหน่งไหนนั่นเอง เพราะฉะนั้นบทเรียนของเราในวันนี้ก็คือ preposition of place เราไปเริ่มเรียนรู้บทเรียนนี้กันเลยดีกว่า นักเรียนจะได้หาของเจอคำแรกค่ะ in front of in front of เจ้าเหมียวอยู่ตรงไหนคะ อ่านประโยคตามครูค่ะ The cat is in front of the box. The cat is in front of the box. แมวเหมียวอยู่ข้างหน้ากล่องนั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ in อ่านตามครูนะคะ The cat is in the box. สังเกตไหมคะ ใช้ the เพราะเราเห็นตรงกันว่ากล่องกล่องไหนถูกไหมคะ ใช้ the ข้างหน้า cat เพราะเราเห็นตรงกันว่าแมวตัวไหนถูกไหมคะคำต่อมาค่ะ next to แปลว่าอะไรเอ่ย แมวอยู่ตำแหน่งไหนของกล่องข้างๆ ถูกไหม พูดตามนะคะ The cat is next to the box. The cat is next to the box. คำต่อมาค่ะ between แปลว่าอะไรเอ่ย มีกล่องอยู่สองกล่องถูกไหมคะ แล้วเจ้านกน้อยเนี่ยอยู่ตรงกลางกล่องทั้งสองกล่อง เราก็จะแต่งประโยคนี้ได้มาว่า The bird is between the box. The bird is between the box.
คำต่อมาค่ะ on สังเกตไหมเอ่ย เจ้านกน้อย ย้ายตำแหน่งไปอยู่ตรงไหนแล้ว ด้านบนใช่ไหมคะ อ่านประโยคตามครูค่ะ The bird is on the box. นกน้อยอยู่บนกล่องนั่นเอง คำต่อมาค่ะ เอ๊แมวเหมียวหายไปไหนแล้วนะ ช่วยครูหาสิ Under ข้างใต้ค่ะ The cat is under the box. อ่านตามนะคะ The cat is under the box. Good job. เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ เอ๊ะ เจ้าแมวเหมียวหายไปไหนอีกแล้วนะอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง Behind แปลว่าอะไรคะ ด้านหลัง Behind. The cat is behind the box. ต่อไปเราลองมาทดสอบความจำกันหน่อยดีกว่าค่ะว่า นักเรียนเนี่ย สามารถที่จะจับคู่คำศัพท์กับวัตถุสิ่งของของคาบที่แล้วนู่นที่เราเรียนกันไปได้หรือเปล่า ว่าสิ่งของไหนภายในบ้านเรียกว่าอะไร เราลองมาทดสอบกันดีกว่าว่า นักเรียนทำได้กี่ข้อ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย หมดเวลาแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ทำได้กันไหมเอ่ย เราลองมาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะว่า ตอบอะไรบ้าง แล้วนักเรียนเนี่ย จับคู่ได้ถูกกี่ข้อ ถ้าพร้อมแล้วมาดูเฉลยกันเลยค่ะ ขอเริ่มจากหมายเลขหนึ่งก่อนเลยนะคะ วัตถุหมายเลขหนึ่งนี้ รูปร่างหน้าตาเหมือนทีวี ใครคิดในใจ แต่มีคำว่าทีวีในตัวเลือกไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นน่าจะตอบว่าอะไรดีคะ Microwave Microwave นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 มาดูวัตถุที่ 2 กันดีกว่าค่ะ อยู่ตรงนี้ มีตัวหมุนให้หมุนไปหมุนมา น่าจะเป็นอะไรดีคะ Cooker เตาแก๊สนั่นเองค่ะ วัตถุที่ 3 ของเรา วัตถุปริศนานี้คืออะไรคะ มาดูสิคะ มีวงกลมอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีปุ่ม แล้วก็มีช่องให้เราใส่อะไรลงไป น่าจะเป็นอะไรคะ เครื่องซักผ้าเอง ภาษาอังกฤษคืออะไร เครื่องซักผ้า washing machine washing machine เครื่องซักผ้าค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 วัตถุนี้คืออะไรดี มีฟองขึ้นมาเยอะแยะเลย แล้วก็มีตัวก๊อกลงมาใช่ไหม จำได้ไหมเอ่ย เรียกว่าอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอกคำตอบก็คือ Sink sink ง่ายๆ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยประเทศไทยก็เรียกทับศัพท์ว่าซิงค์ล้างจานถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นง่ายมากเลยข้อนี้ sink ต่อไปค่ะ วัตถุที่ 5 เอโออยู่ข้างล่างซิงค์ใช่ไหม แล้วก็มีเหมือนประตูบานพับ ให้เราเปิดเปิดปิดปิดภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคำนี้ อ่านออกเสียงประหลาดนิดนึง cupboard แปลว่า ตู้เก็บถ้วยโถโอชามนั่นเอง ต่อมา วัตถุปริศนาต่อไปอู้สูงจังเลยอ่ะ ตอกตะปูลงไป เอาไว้ข้างบน เรียกว่าอะไรนะ shelf shelf ก็คือชั้นวางของนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ วัตถุปริศนาลำดับที่ 7 ค่ะ อยู่ตรง cupboard แต่อยู่ข้างบน cupboard เห็นไหม แล้วก็มีตัวอะไร ตัวยื่นออกมาให้เราดึงออกดึงเข้า เขาเรียกว่าอะไร วัตถุที่ 7 drawer คืออะไรคะ ลิ้นชักนั่นเองค่ะ ต่อมาวัตถุสุดท้าย เดาไม่ยาก เดาไม่ยาก เพราะอะไร เหลืออยู่อันเดียว คืออะไรคะ fridge fridge แปลว่าอะไร ตู้เย็นนั่นเองมาจาก refrigerator นะคะ ต่อมา Where are the spiders? มีแมงมุมนักเรียน มีแมงมุมซ่อนอยู่ในห้องห้องนี้ Use the preposition to help you ให้นักเรียนลองใช้ preposition ก็คือคำบุพบทที่เราได้เรียนกันไปเมื่อต้นคาบ Then listen และลองฟังดู Let's check ตรวจสอบ the sentences ว่าถูกต้องไหม ลองใส่ preposition ที่ถูกต้องลงไป ลองฟังดูนะคะ ว่าพูดว่าอะไร และใส่ลงไปให้ถูกต้อง เริ่มเลยค่ะ
1,
There's a spider behind the microwave.
2,
There's a spider under the fridge.
3,
There's a spider above the sink.
4,
There's a spider in front of the cupboard.
5,
There's a spider next to the washing machine.
6,
There's a spider in the drawer.
7,
There's a spider between a chair and the cooker.
8.
There's a spider on a shelf.
เป็นไงกันบ้างคะ ทำได้กันไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาลองฟังเฉลยกันดูดีกว่าค่ะว่า นักเรียนตอบถูกหรือตอบผิดกี่ข้อ มาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ
1,
There's a spider behind the microwave.
2,
There's a spider under the fridge.
3,
There's a spider above the sink.
4,
There's a spider in front of the cupboard.
5,
There's a spider next to the washing machine.
6,
There's a spider in the drawer.
7,
There's a spider between a chair and the cooker.
8.
There's a spider on a shelf.
นักเรียนสังเกตได้ใช่ไหมคะ จากการที่เราฟังเนี่ย เขาใช้โครงสร้างประโยคก็คือ there is a spider และก็ตามด้วย preposition of place นะคะว่าอยู่ตำแหน่งไหน ถูกไหม อย่าลืมนะคะ there is ตามด้วยคำนามเอกพจน์นะคะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคำตอบเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ข้อ 1 behind แปลว่าด้านไหน ด้านหลัง ถ้าดูจากรูปเจ้าแมงมุมตัวน้อยก็อยู่ด้านหลังไมโครเวฟจริง ๆ ด้วยค่ะ ข้อ 2 under แปลว่าอะไรคะ ใต้ ข้างใต้ เห็นไหม เขาซ่อนอยู่ข้างใต้ the fridge fridge คือตู้เย็น ถูกต้องค่ะ ข้อ 3 ค่ะ above ตรงไหนคะ ด้านบน ด้านบนอะไร the sink sink ก็คืออ่างล้างมือ อ่างล้างจานนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ in front of ข้อ 4 in front of อยู่ด้านไหน ด้านหน้า ดูซิ in front of อะไร the cupboard อยู่ด้านหน้า ตู้เก็บถ้วยโถโอชามนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 5 ค่ะ next to คือด้านไหน ถัดไปจากข้างๆ next to อะไร the washing machine อยู่ข้างๆ เครื่องซักผ้านั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ in the drawer in ตรงไหนคะ ข้างใน ข้างในอะไรคะ ข้างใน drawer เห็นไหม สังเกตไหม มีแมงมุมอยู่ข้างใน ลิ้นชักค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อ 7 ข้อ 7 พิเศษนิดนึง เพราะมีคำนามอยู่2อัน มี and คั่น เพราะว่าแปลว่า ระหว่างค่ะ between between ระหว่าง the chair and the cooker อยู่ระหว่างเก้าอี้ และเตาแก๊ส แมงมุมตัวน้อยเห็นไหม อยู่ระหว่างเก้าอี้และเตาแก๊ส ต่อมาค่ะ ข้อสุดท้าย on แปลว่าอะไรนะ บน อยู่บนไหน on a shelf อยู่บนชั้นวางของนั่นเอง ทีนี้แบบฝึกหัดต่อมา ครูอยากให้นักเรียนเนี่ย ลองช่วยครูเติมเต็มประโยคให้สมบูรณ์แบบ Complete the sentences about the picture of the kitchen with correct preposition โดยใช้คำบุพบทมาเติมเต็มประโยคให้สมบูรณ์ คุณครูจะมีรูปภาพมาให้ ลองดูพร้อมกันค่ะ ครูให้นักเรียนทำ 30 วินาที เริ่มเลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ทำกันได้บ้างไหมเอ่ย ต้องทำได้แน่ ๆ เลยค่ะ ลองมาดูเฉลยพร้อมครูนะคะ ข้อ 1 The fridge is the sink อยู่ตรงไหนอะคะ เราก็ไปหาตู้เย็น sink คืออะไร อ่างล้างจาน fridge กับ sink เนี่ยเขาอยู่อะไรคะ ตำแหน่งเขา next to ติดกันค่ะ next to ก็จะได้เป็น the fridge is next to the sink มาดูข้อ 2 กันค่ะ The microwave is a shelf สังเกตไหมคะว่าไมโครเวฟเนี่ยมันลอยไม่ได้ มันต้องตั้งอยู่บนอะไรคะ บนชั้นวางนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้อยู่บนภาษาอังกฤษคืออะไร on ค่ะ The microwave is on a shelf. ข้อ 3 ค่ะ The cupboard is the sink. Cupboard อยู่ไหน มันอยู่ตรงไหนของ sink ล้างจาน อยู่ตรงไหนคะ อยู่ under เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า the cupboard is under the sink. ข้อ 4 ค่ะ There is a chair the cooker. สังเกตสิคะว่าเก้าอี้กับเตาแก๊สเนี่ยตำแหน่งมันทำไมกัน อยู่ตรงไหนคำตอบก็คือ in front of แปลว่าอยู่ด้านหน้านั่นเองค่ะ There is a chair in front of the cooker. มาดูข้อ 5 ต่อกันเลยดีกว่าค่ะ There is a shelf the fridge. Shelf แปลว่าชั้นวางของ ซึ่งในรูปภาพรูปนี้หรือห้องห้องนี้เนี่ยมีชั้นวางของอยู่ทั้งหมด 2 ที่ด้วยกัน ที่หนึ่งเนี่ยเราได้พูดไปแล้วว่าเขาเป็นที่วางไมโครเวฟนั่นเอง ส่วนอีกที่หนึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งของรูป อยู่บนไหนคะ อยู่บน the fridge. Fridge แปลว่าตู้เย็น คำว่าบนภาษาอังกฤษคืออะไรคะ above เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ประโยค There is a shelf above the fridge เป็นต้นค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อ 6 The washing machine is the cooker and the sink. Washing machine มันอยู่ตรงไหนคะ The cooker and the sink มีคำนามอยู่ 2 คำนามใช้ and เชื่อมเพราะฉะนั้นแน่นอนเลยว่าต้องใช้ between ก็จะได้ประโยค The washing machine is between the cooker and the sink. ทีนี้ลองมาดูแบบฝึกหัดต่อมาค่ะ Complete the sentences with the prepositions from the box. คุณครูจะมี preposition หรือคำบุพบท วางไว้ให้นักเรียน นักเรียนลองเลือกนะคะ ว่าประโยคไหน สิ่งที่หายไปควรใช้คำบุพบทใดเติมลงไป ลองดูนะคะ ข้อนี้คุณครูมีบุพบท between, above, in, under, on ให้นักเรียนเลือก ลองอ่านรูปประโยคดูนะคะ The book is The shelf in the bedroom. ข้อนี้เขาพูดถึงอะไร พูดถึง the shelf. Shelf แปลว่าอะไรคะ ชั้นวางของ ชั้นวางของอยู่ในไหนอะ In ในห้องนอน ข้อนี้เนี่ย ตอบอะไรดี หนังสืออยู่ตรงไหนของชั้นวางของคะ ให้เวลาคิดค่ะ ถ้าหนูตอบ on หนูตอบถูกต้องค่ะ The book is on the shelf in the bedroom. หนังสืออยู่บนชั้นวางของในห้องนอนค่ะ ข้อนี้ค่ะ ครูให้เวลานักเรียนทำค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ มาดูรูปประโยคกันค่ะ I think your wallet is the drawer. Wallet แปลว่ากระเป๋าสตางค์แบบไหนคะ แบบของผู้ชายที่เป็นอันสั้นๆนะคะ แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ถ้า purse P U R S E purse จะเป็นกระเป๋าตังค์แบบยาวๆของผู้หญิงนั่นเองค่ะ ข้อนี้เนี่ยน่าจะตอบว่าอะไรดี drawer แปลว่าลิ้นชัก กระเป๋าสตางค์จะอยู่ตรงไหนของลิ้นชักดีนะ ดูรูปซิไม่มีอยู่ข้างบน ไม่มีอยู่ข้างล่าง ไม่มีอยู่ด้านข้าง เพราะฉะนั้นน่าจะอยู่ข้างในนั่นเองค่ะ ก็จะได้รูปประโยคเป็น I think your wallet is in the drawer. ข้อนี้ลองใช้เวลาคิดดูนะคะ ได้คำตอบหรือยังนะ มาดูรูปประโยคกันค่ะ My two best friends sit next to me. My seat is Hermione and Ron. Two best friends มีเพื่อนรักกี่คนคะสองคน นั่งอยู่ข้างๆฉัน เพราะฉะนั้น my seat seat ตรงนี้แปลว่าที่นั่งเป็นคำนาม ถ้า sit sit เป็นคำกริยา เป็น verb แปลว่านั่ง seat ตรงนี้เป็นคำนาม ที่นั่งของฉันเนี่ย อยู่ตรงไหนคะ is Hermione and Ron. ถ้าอยู่ข้างๆ กับเพื่อนๆ น่าจะอยู่เป็น ตอบอะไรคะ between above หรือ under อยู่ใต้ไหม หรืออยู่เหนือไหม อยู่ระหว่างนั่นเองค่ะ between ก็จะได้ประโยคเป็น My two best friends sit next to me. My seat is between Hermione and Ron. ข้อต่อมาให้เวลาคิดค่ะ มาดูพร้อมกันนะคะ Look ดูนั่นสิ There's something on the floor. Floor แปลว่าอะไร พื้นนั่นเอง จุดจุด table table แปลว่า โต๊ะ ลองมาดูดีกว่า รูปนี้เนี่ย มีอะไรอยู่ บนโต๊ะใต้โต๊ะข้างโต๊ะเอาอะไรดี ใต้โต๊ะ ภาษาอังกฤษคืออะไร Under under ก็จะได้รูปประโยคเป็น Look, there's something on the floor under the table. ดูนั่นสิ มีอะไรบางอย่างอยู่บนพื้น เห็นไหมมันอยู่บนพื้น แต่มันอยู่ใต้โต๊ะค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ under นะคะ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อนี้ง่ายแน่ๆ เพราะว่าเหลือตัวเลือกแค่ตัวเดียว มาดูรูปกันค่ะ It's great photo. มันเป็นรูปที่สวยมาก Put it on the wall. ให้นำมันไปวางไว้ตรงไหน ไปแขวนไว้ตรง wall wall ก็คือผนังนั่นเองอยู่ตรงไหนคะจุดจุด your bed bed ก็คือเตียงนอน ผนัง ใต้เตียง หรือผนังอะไรดี ต้องผนังบนถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้บนภาษาอังกฤษคืออะไรคะ Above above ก็จะได้รูปประโยคเป็น It's great photo. Put it on the wall above your bed. แค่นี้เองละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บทเรียนของเรา Preposition of place ได้จบลงแล้ว หวังว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ เพื่อหาสิ่งของอธิบายว่าสิ่งของนั้นอยู่ที่ไหน กับเพื่อน กับคนรู้จักกับที่บ้านได้อย่างถูกต้อง ขอให้นักเรียนเนี่ยทบทวนบทเรียนเยอะๆนะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะคะ ไปย้อนดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ครูขอกล่าวคำว่า goodbye สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน